ปรบมือรัวๆดาราหนุ่มปลูกบ้านตากอากาศให้แม่ยามแก่เฒ่า อีกหนึ่งนักแสดงนักร้องแถมเป็นพิธีกรด้วยอย่างแจ็คแฟนฉัน ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก จนกระทั่งมีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็ก ตลอดจนถึงรุ่นใหญ่ ชื่นชอบและติดตามเขาแทบทั้งประเทศ ด้วยที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหนุ่มแจ็คนั้นทำงานแทบไม่ได้พัก มีงานไหนเขาก็รับหมด แถมทำช่อง ยูทูป เป็นของตัวเองด้วย ก็ยิ่งรับทรัพย์รัวๆเลยทีเดียว จนกระทั่งล่าสุดทราบว่าหนุ่มแจ็คนั้นได้ทุ่มเงินสร้างบ้านหลังใหญ่ให้กับครอบครัว โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ด้านหลังนั้นเป็นบ้านที่กำลังสร้าง ระบุข้อความว่ามาดูบ้านพักตากอากาศพัทยา แฮชแท็กทำไว้ให้แม่ตอนแก่ แฮชแท็กขอให้สำเร็จด้วยเถิด ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาชื่นชมและแสดงความยินดีจำนวนมากเลยทีเดียว